<laughs> เบิ่งแบบรอบคอบใช้ชีวิตแบบรอบคอบบ่ประมาทบ่ประมาทกับเบิดทุกเรื่องค่ะ กับชีวิตเจ้าของยายก็บ่มีมื้อนี้เนาะค่ะ ยายสามารถเฮ็ดเรือนหลังละเป็นล้านได้ <laughs> อิหยังคือบ้านคือเมืองเขาดอก <laughs> คนมีฝันว่าสู้ๆๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แนว <laughs> สกลนครส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณมากๆก็ลง ลงคลิปไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะตาม ตามที่เพิ่นกำหนดค่ะ รู้ว่าเป็นหยังเนาะค่ะยายยายเป็นคนอั่นใจอ่อน แบบว่า ได้เว้านำไผคุมื้อก็ฮักเขา นาที <laughs> อดเอาเนาะค่ะเนาะอดเอา แบบนี้มันสิ ขอตัวด้วยนะครับยายวันหน้าจะมาใหม่ขอบคุณหลายๆค่ะวาวท่งมีความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อมาให้กำลังใจยาย แม่ดอง <laughs> ยายแฮงอยากให้มาได้แตะกอนลูกชายไปอยู่ทหารเนาะเขามีปัญหา บ้านก็เสียตั้งแต่อายุยังหน่อยเนาะสาม สามสิบสามเอาสามสิบสามแฟนสามสิบสี่เพิ่นมาเสียเนาะ ได้แฟนบัดที่นี่ก็กรีดมาจนว่าได้กันแล้วก็มาได้ลูกก็ยังได้เฮ็ดอยู่จน จนป่านนี้ล่ะค่ะตาน้อย ขอตัวด้วยนะครับยายวันหน้าจะมาใหม่ขอบคุณหลายๆค่ะวาวท่งมีความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อมาให้กำลังใจยาย สู้จน สู้จนรู้ว่าที่เที่ยเฮาเก่ง <laughs> เฮาเก่งบักหลายเนาะค่ะเนาะเฮาเฮาบ่ได้ แม่ดอง <laughs> ยายแฮงอยากให้มาได้แต่ก่อนลูกชายไปอยู่ทหารเนาะเขามีปัญหา ก็เป็นบ้านปูนผสมไม้เนาะค่ะเฮ็ดแล้วบัดนี้ซุมเอื้อยซุมน้องมายามบ่มีหม้องนอน <laughs> ได้แฟน บัดที่นี่ก็กรีดมาจนว่าได้กันแล้วก็มาได้ลูกก็ยังได้เฮ็ดอยู่จน จนป่านนี้ล่ะค่ะตาน้อย เหงาตกโซกว่าเป็นไก่เป็นภาคแล้ว <laughs> บ่ท่าปานใดเนาะค่ะ แม่น้องเบสทักทายขุนสิงห์ลูกอีสานเด้อค่ะเด้อเก่งเหมือนแม่เนาะเจียบว่า จ้าก็ ที่ ที่สิถ่ายทอดให้คนที่เขา อัน เล่นคือเฮาหรือว่าบ่ เฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดให้ท่านผู้ชมชมแล้วมีความสุขเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแล้วก็ให้ได้ยิ้มได้หัว โอ้ยสัญญาณก็บ่ดีแท้ พี่น้องเอ้ยอดเอาเด้อ <laughs> อดเอาอดเอา อดเอา มายิ้มกับเมื่อ บ่มีอิหยังดอกมีแต่รอยยิ้มนี่ล่ะแจกเนาะค่ะเนาะแบบ ใคร เพิ่น <laughs> เนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเนาะขนาดว่าอ่าบ่บ่ว่างก็ยังฟังอยู่ เฮาก็เว้านำซุมที่อั่นเข้าใจกันนี่คิดคือกันนี่ค่ะยายก็เลยอั่น แนวยายอยู่คน ม่วนสวัสดียายหมูแฟนเพจนะคะ ก็มันก็เฮ็ดให้เฮา การที่เฮา ว่าเฮาโง่เพราะว่า เพราะว่าเพียงแต่เฮาบ่มีโอกาสเอาความเก่งเฮาออกมาให้คนเห็นเท่านั้นคือเฮามาเฮ็ดคลิปตรงนี้ล่ะค่ะ อันนี้ Facebook เพิ่นเปิดโอกาสตรงนี้แล้วเฮาก็ลองเบิ่งเนาะค่ะลองเบิ่งจักยกบ่ถ้าเฮาเซาเองดอกบ่ต้องมาบอก เด้อค่ะ เพราะว่าเสียงที่อยู่ในตัวเฮาน่ะเฮากำลังสิเฮากำลังสิเอามันออกมาให้คนอื่นได้ เฮาเมื่อยเฮา เราฟังโลดค่ะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนาะค่ะเนาะถ้าจิตเฮามันสั่งให้เฮาอ่อน ก็มีลูกอยู่ก็แซวม่วนค่ะ พอเขาใหญ่มาแล้วก็ไปคนละทิศละทางเฮาก็เงียบค่ะ อิหยังคือบ้านคือเมืองเขาดอก <laughs> คนนี้ฝันว่าสู้ๆๆขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ บอก สวัสดีบ่าวทงเนาะค่ะเด้อ เพราะว่า <coughs> นาที อดเอาเนาะค่ะเนาะอดเอา แบบนี้มันสิ แบบว่าชีวิตบั้นปลายเฮาอยู่แบบมั่นคงเฮาบ่ต้องว่าอั่น ขุนสิงห์มีกำ มีพลังในตัวเบิดยายคิดว่าทุกคนมีพลังในตัวเฮามีความพิเศษ เฮามีความเก่งค่ะยาย อันนั้นที่เราเสียก็ยังหนุ่มๆอยู่ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างว่าเถาะคันบ้านเฮาเอิ้นก็ได้ อันเราก็อายุสามสิบสี่ บ่ได้อั่นวิตกกังวลนำเรื่องอั่น คอนเทนต์เนาะค่ะเนาะ แต่ว่า มากสวัสดีค่ะ แม่น้องเบสคนงาม มายามยายเป็นคนแรกขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีจอมสวัสดียายยายน้อง จอมสวัสดียายน้องเด้อค่ะเด้อ เพราะเฮาก็เว้านำซุมที่อั่นเข้าใจกันนี่คิดคือกันนี่ค่ะยายก็เลยอั่น แนวยายอยู่คน ว่ารอบคอบหยังที่เฮาสิวางแผนไว้เบิดเด้ว่ามื้อที่เฮาเฮ็ดบ่ได้มื้อที่เฮาอันนี้อันนั้นแบบ ลูกเต้ามีแต่ว่าสามคนก็อยู่คนละทิศละทางเนาะค่ะเนาะ เราก็อยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียว ก็เลยเฮ็ดอีกหลังหนึ่ง <laughs> เอาแบบกว้างขวางเลยค่ะ ก็เลยก็เลยกลายเป็นอั่น ก็เลยกลายเป็นว่า เจาะน้ำเจาะหม้องใดก็ออก ยายเจาะสองบ่อค่ะ เจาะเทิงเทิงสวนยางบ่อหนึ่งเจาะ แล้วมีความสุขเนาะค่ะ ความจุดมุ่งหมายใหญ่ของยายก็คือแบบนี้เนาะค่ะ บ่ มีพลังในตัวเบิด ยายคิดว่าทุกคนมีพลังในตัว เรามีความพิเศษ เรามีความเก่งค่ะ ยาย ล้านปามนะคะ ดีแล้วจ้ะแม่ค่ะก็ก็ก็ประมาณจั่งซั้นค่ะ คือคือว่า อั่นยายแต่มันท้าทายนะลูกชายก็เลือดคิดคือกันกับแม่ค่ะก็ผ่านไปด้วยดีเนาะก็เป็นประมาณว่า อุปสรรคก็เฮ็ดให้เขาเรียน บ่รอดดอกค่ะ พับลงคือจั่งอั่น คือจั่งหญ้าที่อยู่ใต้ไม้นั่นล่ะ มันสิเป็นแบบนั้นเลยค่ะ ถ้า ขวางอยู่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ คือว่าบ่ได้แพ้ข้อยข้อยบ่เก่งข้อย ทุกอย่างล่ะค่ะ ให้เราเบิ่งค่ะ บัดนี้เรามาเฮ็ดให้คนอื่นเบิ่งนี่มันก็เลยเป็นความอั่น สิเอิ้นว่าจั่ง <laughs> จ้ะ เพราะว่า เพราะว่าชีวิตมันเฮ็ดให้ยายสู้จน จนสะกดคำว่าถอย ทุกคนมี เจี๊ยบแฟนเพจสวัสดีค่ะศรีวรรณนิรนึกว่าเนาะค่ะเนาะ เมียก็เฒ่าๆลูกก็น้อยๆบัดนี้ โอ๊ย ยายคิดถึงตอนนั้นมา เราย่างมาฮอดนี้เนาะค่ะ แล้ว คือว่าจั่งซั้นหนู มัน มันง่ายง่ายหนึ่งเดะ เราไป เราไป เราอย่าไป อั่น เราอย่าไปลงหม้องอื่นเด้อบัดทีนี้ก็ โอ๊ย เขา เขาก็คิดฮอดเราอยู่ดอกค่ะ แต่ แต่มันก็สิเป็น เป็นคนละอย่างคนละเลเวล เออ เราสิได้ เนาะ บัดนี้เราสิเป็นผู้เฮ็ดคลิปให้หมู่เบิ่งเนาะ เราเป็นมืออาชีพเนาะ <laughs> เจี๊ยบสวัสดี ว่ารอบคอบหยังที่เราสิวางแผนไว้เบิดเดะว่า มื้อที่เราเฮ็ดบ่ได้ มื้อที่เราอันนี้อันนั้นแบบ ว่าเราก็บ่ ก็คือว่านั่นล่ะ ความรู้เรื่องเทค เทคโนโลยี อั่น อยู่ในโทรศัพท์นี่ยายก็เราก็มารู้หว่าง แบบว่าเป็น เป็น เป็นกำลังใจให้เราเนาะค่ะเนาะ ยามเราเมื่อยเราท้อ คำนี้สิเป็น เป็นกำลังใจ ว่าเราก็บ่ ก็คือว่านั่นล่ะ ความรู้เรื่องเทค เทคโนโลยี อั่น อยู่ในโทรศัพท์นี่ยายก็เราก็มารู้หว่าง รถยู้แต่ก่อนเฮ็ดแผ่นเนาะค่ะเนาะเอาใส่รถยู้แล้วก็ไปไปดันดำนาโลการับจ้างนาใดเพิ่นจ้าง เมียก็เฒ่าๆลูกก็น้อยๆบาดนี้โอ๊ย ยายคิดถึงตอนนั้นมา เฮาย่างมาฮอดนี้เนาะค่ะแล้วไปหม้องหม้องพู้นแหมค่ะ <laughs> โอ๊ยเนาะ <laughs> จ้ะอ่ายายยายคิดย้อนขึ้นไป ถ้าถ้ามี หนทางมีไอเดียที่สิเฮ็ดให้ คนที่เบิ่งเราแล้วยิ้มได้นี่ สิไปกินข้าวว่าซั้นขอบคุณหลายๆค่ะ ยายสิบอกเจ้าของว่า กูเกิดมาเพื่อสิเป็นคนรวย <laughs> ศรีวันขอ ตัวไปเตรียมตัวขึ้นไลฟ์ก่อนนะจ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะศรีวันนี้ละนึงเนาะค่ะเนาะ นาที <laughs> อดเอาเนาะค่ะเนาะอดเอา แบบนี้มันสิ สบายใจน้ำมันเย็นน้ำมัน